Gadget of the Week สนับสนุนโดย ฟิล์มและกระจกนิรภัยถนอมสายตาโฟกัส โดนใจทุกหน้าจอ smartphone และแท็บเล็ต Alcatel แบรนด์เทคโนโลยีจากฝรั่งเศส อาจจะเป็นแบรนด์ที่คอเทคโนโลยีหลายคนรู้จักกันมาอย่างยาวนาน ในฐานะผู้ผลิตฟีเจอร์โฟนราคาประหยัด ซึ่ง Alcatel นั้นก็มีแบรนด์ smartphone ของตัวเองนะคะ นั่นก็คือ Alcatel OneTouch ที่มาทำตลาดในไทยได้แล้วสักพัก แต่ก็ยังไม่เป็นที่รับรู้เท่าไหร่ค่ะ และเมื่อไม่นานมานี้ Alcatel ก็เลย relaunch แบรนด์ใหม่ พร้อมกับเปิดตัว OneTouch Flash Plus smartphone รุ่นใหม่ที่จะมาช่วยเขย่ากระตุ้นตลาด smartphone ระดับ Entry จนถึงระดับกลาง ให้คนได้หันมามองและก็รับรู้ว่ายังมี smartphone สเปคดีราคาประหยัดอยู่บนโลกใบนี้อีกรุ่นหนึ่งค่ะ มาสำรวจสเปคกันเลยค่ะ Alcatel OneTouch Flash Plus มีหน้าจอ IPS ขนาด 5.5 นิ้ว ความคมชัดระดับ HD 720p ใช้ CPU MediaTek MT6752M Octa-Core 1.5 GHz Cortex A53 แบบ 64 บิต RAM 2 GB หน่วยความจำภายในขนาด 16 GB และยังสามารถเพิ่มหน่วยความจำแบบ Micro SD card ได้สูงสุดถึง 32 GB กล้องหน้าพร้อมเลนส์มุมกว้างความละเอียด 8 เมกะพิกเซล กล้องหลัง 13 เมกะพิกเซล รองรับ 2 ซิมการ์ด 3G แบบ HSDPA คลื่น 900 และ 2100 และ 4G LTE ค่ะ แบตเตอรี่ 3,500 มิลลิแอมป์น้ำหนักตัว 147 กรัม มาพร้อมระบบปฏิบัติการ Android 4.4 KitKat ค่ะ แรกถือนะคะเราสัมผัสได้ถึงความบาง เนื่องจากตัวเครื่องไม่สามารถแกะฝาหลังเปลี่ยนแบตได้ทำให้เวลาที่ถืออยู่ในมือนั้น เรารู้สึกได้ถึงความแน่นหนาไม่กรอบแกรบค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นพลาสติกก็ตามนะคะ จอขนาดใหญ่ที่รองรับความละเอียดได้ถึง 720p HD ภาพที่ออกมาก็เลยอยู่ในระดับที่โอเค ความสว่างปานกลาง สีสันออกมาในระดับที่ดีเล่นกลางแจ้งได้ ไม่มีปัญหาในวันที่แดดจัด แต่ปุ่ม 3 ปุ่มที่ใช้ควบคุมหน้าจอนั้นนะสิคะไม่เรืองแสงเป็นแค่สีโครเมียมเฉยๆ ทำให้เวลาเราใช้ในที่มืดก็อาจจะสับสนได้ แต่ก็ทำความคุ้นเคยสักแป๊บหนึ่งน่าจะโอเคค่ะ กล้องถ่ายภาพด้านหลังที่นูนออกมาก็ทำให้เรารู้สึกหวาดเสียวทุกครั้งที่วางเครื่องลงบนโต๊ะการใช้งานตามปกติทั่วไปก็ทำได้ดีเลยค่ะ CPU แบบ Octa-Core 64 บิตก็ไหลลื่น เสียดายที่แรมน้อยไปหน่อยถ้าเทียบกับ CPU ทำให้เวลาเจอเกมหนักๆ ใหญ่ๆ หรือคุยงานบน Message แล้วก็มีข้อมูลค้างเยอะๆ เราเจอว่ามันก็แอบเดี้ยงไปบ้างบางครั้ง ต้องเคลียร์โปรแกรมที่เปิดค้างเอาไว้แล้วไม่ได้ใช้ เพื่อเพิ่มพื้นที่บนแรมช่วยมันบ้างค่ะ ดูหนังฟังเพลงภาพสดใสไม่มีปัญหา เสียงที่ออกมาดังในระดับที่ดีเลย แต่ถ้าเปิดดังสุดก็จะมีเสียงแตกๆแปลงๆบ้างคุณภาพเสียงอยู่ในระดับที่รับได้ไม่ได้ใสไม่ได้ทุ้มอยู่ย่านกลางๆค่ะ คุณภาพของกล้องขนาด 13 เมกะพิกเซลที่มีรูรับแสงขนาด f 2.2 นั้นอยู่ในระดับที่ใช้ได้เลยนะคะ ถ่ายภาพกลางแจ้งแดดจัดๆสีออกมาจะไม่ได้สดมาก อยู่ในระดับกลางๆ เมื่อถ่ายในที่มืดหน่อยภาพก็ยังออกมาดูดีแม้จะมีแสงน้อย กล้องหน้าเป็นเลนส์มุมกว้าง 84 องศา ถ่ายรูปเซลฟี่กับเพื่อนๆหลายคนได้สบายเลยค่ะแต่สิ่งที่เรายังไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่นะคะก็คือความนูนของกล้องข้างหลังที่เราพูดถึงเมื่อมันผนวกเข้ากับความหายากของเคสมือถือรุ่นนี้ด้วยแล้วทำให้เราต้องคอยระมัดระวังตอนจะวางมันลงไปที่ไหนค่ะแรมที่น้อยไปหน่อยอยากจะขอเพิ่มอีกสัก1 กิกะไบต์ก็น่าจะดีการรองรับแค่คลื่น 900 แล้วก็ 2,100 ซึ่งมีอยู่เจ้าเดียวในตลาด ส่วนเจ้าอื่นก็ต้องไปจับกับคลื่น 2,100 เอา ซึ่งนอกเมืองก็ยังไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่นะคะ และสิ่งที่เราประทับใจก็คือแบตเตอรี่ขนาด 3,500 มิลลิแอมป์อยู่ได้ทั้งวันจริงๆ ลืมเรื่องพกแบตเตอรี่สำรองไปได้เลยค่ะ หากใช้งานแบบปกติทั่วไปไม่ได้เล่นเกมทั้งวันอะไรแบบนั้น อย่างการรับสายโทรออกเล่นโซเชียลมีเดียฟังเพลงดู YouTube ก็ใช้งานได้ 1 วันกว่าๆด้วยซ้ำค่ะ ความใหญ่แต่ก็บางของตัวเครื่องคงไม่เป็นปัญหาในสมัยที่คนนั้นนิยมมือถือจอใหญ่สักเท่าไหร่นะคะ ความแน่นหนาของเครื่องสัมผัสของเครื่องนั้น แม้จะเป็นพลาสติกแต่ว่าก็รู้สึกดี ที่เรารักเลยนะคะ ก็คือความตั้งใจทำผลิตภัณฑ์ให้ดูพรีเมียม ทั้งในเรื่องของแพคเกจจิ้งดีไซน์ตัวเครื่องที่เรียบหรู ไม่ดูเป็นของเล่น ดูอย่างอุปกรณ์ในกล่องที่แถมมาให้นี่สิคะ สาย USB และหูฟังที่มาด้วยกันนั้น อยู่ในซองกำมะหยี่ประทับใจมากเมื่อเปิดออกมาเจอค่ะสรุปก็คือภาพรวมแล้วนี่คือมือถือ CPU แรงแบตอึดจอใหญ่ 2 ซิมเน้นถ่ายเซลฟี่ เมื่อรวมทั้งหมดนี้เข้าด้วยกัน Alcatel OneTouch Flash Plus ถือเป็น smartphone อีกรุ่นที่คุ้มค่า มีฟีเจอร์ให้เล่นมากมาย เหมาะมากสำหรับผู้ที่มองหา smartphone ระดับกลางที่ไม่ค่อยอยากจะใช้เงินไปกับยี่ห้อเจ้าตลาดค่ะ มาถึงตรงนี้แล้วก็คงอยากจะทราบราคากันแล้วใช่ไหมคะ Alcatel OneTouch Flash Plus ที่ชื่อออกเสียงยากนิดนึง มาในราคา 4,690 บาท ไม่ถึง 5,000 บาทเสียด้วยซ้ำ สามารถหาซื้อได้บนเว็บไซต์ของ Lazada ค่ะ วันนี้ Sueching มีกิจกรรมดีๆมาฝากค่ะ เป็นกิจกรรมร่วมสนุกลุ้นรับ ASUS ZenFone 2 และของรางวัลอื่นๆ อีกมากมายเลยค่ะ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปชมรายละเอียดได้ที่แฟนเพจ facebook.com/focusfilm ตั้งแต่วันนี้จนถึง 27 กรกฎาคม 2558 แล้วมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ